ไปยไปคิวเลยน้ำหนักขึ้นนะเลยไม่ไม่นี่ไงกินตามไปเลยกิเอกี้เวลาซอนึอยู่ซนึงก็อยู่อยู่อยู่นนะ้แลน้อยนอยให้นอยนออให้นยนกล้องกับลูกไปเรื่อขึ้นแ้ไปร้นไห ยนี่ไงแม่ก็เลยบอกว่ามันมันเขาเป็นโครงหอยฉาบใช่ไหมช่วงนี้มันเป็นมันฉาบมาเอนี่ออนดนี่มันเปอะไรเนี่ยไปเยนีออะไรนี่คืไอะไรอร้อนใช่ไหมไม่กะชาบะปล่านาบร้อนแบบมันเนี้ยเออฉาบกเลยเป็นอะไรเป็นผสมกุหลาบกับ

ยิ้มเราปะครับครับผมครับครับผมครับผมครับผองโอ้ห่ล้ออะไอย่าทำากัตากันใช่น่อนะทักนตอขนหอเลยใช่เป็นไรทับนเลยเรื่อาจแล้วมนคือน้องหนวดหรอเออน้องหนวดน่าร้กนะม่ติดต่อก้หรอน่ก็ไไปเรื่อยเหลอดนะมันน่ารัก ถ้ากเจะตป็นก็ดีๆคือรอดแล้วนันี่ใช่แล้วกลับไปขอแก้สแตนไ่ะโฟกัสจับลูกเอาหมึกมาเลยมาเลยหัวดมากจ้มลิ้อไม่บอกว่าเดีรยวจะออกพี่เวก็ผมม่ให้ถ้าไปปุ๊บแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ออกมาไปดูน้อตักสลับอพ่อเขาดีหนิเด้ะ ใครเลยเ่ยูินจริงออ่มาวอย่นี่สานนี้แล้นครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมทำไงบอต้องรอครับผมวันนี้มีงานงเขาด้วยคืนด้ยแล้วจะั้ยคืนอืมน่รีบพาไปไหนมามของเธออยากถ่าย เล็กอยู่ตามวัดนี่บินสาวปกติอยู่ตามวัดทำบุญป่ครับผมแม่นั่งนัเอยอกินอไรกินแรกนะซ้อนซอนให้กินไหมไปคิวไปเจ้ห้องรนกัยโอเคห้องแถวไห้องหน้าใกล้อยูคัไม่ได้จองไหม่เพราะถ้ามันเต็มอาจจะจองห้องไหนรอ จองแถวจีน้ำดึก็ไล้ใช่แล้วแม<ช>่แมนำอะไรทำน้ำจิ้มเลยน้ำ้มอะมีเยอะไ,ไ,ไม่ต้องไม่ต้องาดีมากเพียงไม่ใช่